ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> มื้อนี้ผมก็สิมาบอกแนวทางนะครับ สำหรับติดไฟสปอตไลท์รถไถนะครับ ถือว่าเป็นแนวทางนะครับ ติดข้างหน้า ข้างหลังครับ ติดหน้าหลังเลย สิมาบอกแนวทางนะครับ การติด บางคนเขาก็รู้บางคนเขาก็บ่รู้นะครับ ผู้ใดรู้แล้วก็ ผิดพลาดอิหยังก็ขอคำแนะนำหน่อยด้วยครับ ผมเดินสายจากหม้อแบตเตอรี่นะครับ เดิน ขั้วบวกนะครับ ใส่ฟิวส์ผมใส่20แอมป์ครับ เดินลงมาแบบ ใส่ สายตัวนอนอ้อมสายไฟไว้ครับแม่นบ่ตัวนอน สายยางกันความร้อนนี่ครับ เลียนมานี่มาเจาะนะครับผมเจาะเพื่อความสวยงามนะครับ สว่านเจาะสายไฟลอดเข้าไป เลียนไปน้ำนี่เลยครับสายไฮดรอลิกนี่ครับ ไปขึ้นข้างหลังมันครับขึ้นในสองหลังนะครับออกมาในสายนี่แหละสายเก่ามันนี่นะครับสายไฟไทย ออกมาปุ๊บ เบิ่งคร่าวๆนะครับมันจะบ่ทันละเอียดคักดอกครับ มือต่อบ่ได้ถ่าย ขึ้นมา เส้นหนึ่งแยกไปตัวหลังครับ แยกไป ตัวไฟหลัง สายดินสายดำนะครับสายนิวตันนะ แต่ว่าของรถมันน่าสิบ่แม่นนิวตันมั้งครับมันจะเป็นหน้าสายโค้ง เอาใส่น็อตเลยนะครับ สายดำอยู่ไฟสปอตไลท์มีสองสายครับสายแดงกับสายดำ สายแดงนี่ ต่อมาจากแบตครับ สายดำเอาลงโค้งเลยครับลงโค้งหาน็อตยึด ผมก็เอาติดไว้หม่องป้ายทะเบียนเนี่ยครับ ใส่เหล็กหูเสริมจักหน่อย สวิตช์นี่ครับ สวิตช์บ้านๆครับบ่ได้ลงทุน ของเหลือจากเฮ็ดไฟครับ มันก็บ่งามดอก แต่มันก็ใส่ได้ครับอันนี้ข้างหลังอันนี้ข้างหน้า เอามาต่อแยกกันนี่ครับสวิตช์ ไฟมันมาจากแบตมันก็จะมาเข้าสวิตช์เข้านี่ก่อนครับเข้าสวิตช์ก่อน สวิตช์เข้าตัวนี้ ตัวนี้ก็แยกไปสายเส้นเดียวแยกไปใส่ไฟข้างหลังครับ ก็เสร็จตัวหลังเสร็จ เปิดติดได้สบาย ตัวนี้ตัวนาครับ ไฟก็เข้ามาคือเก่าละไฟหม้อแบตเข้ามานี่ก่อน มาผ่านสวิตช์ก่อนแล้วก็ไป เลียนน้ำนี่นะครับ น้ำคางโค้งนี่นะครับ ไปปึ๊บ ติดใส่ตัวนาครับ สายดำกับเขาโค้งคือเก่าครับ สายดำ เลียนง่ายครับเลียนง่าย สายแดง สายไฟกับเขาสายแดง แดงเขาแดงดำเขาโค้งครับ เฮ็ดง่ายครับรถ แต่เราก็ต้องผ่านหม้อแบตนะครับ เวลามันช็อตเกิดหยังมามันจั่งไล่ง่ายผ่านฟิวส์นำ บางคนเขามาต่อใส่ไฟสายข้างหลังก็บ่ผิดเด้อครับ แต่ว่าเวลามันช็อตมันก็ ไล่ยากเป็นหมด วงจรก็เป็นหมดทั้งแผงครับ ต้องได้เปลี่ยนใหม่ ไล่ใหม่ คนเขาก็ถามว่าเอ้าโตมากับรถมันใส่บ่ได้บ่ โตมากับรถมันก็ใส่ได้ครับ แต่มันบ่แจ้งเพราะว่าผมก็ยามเว้นผมก็เฮ็ดงานนะครับ ยามแลงส่วนมากก็สิเฮ็ดงานประจำยามเว้น ยามแลง ทุ่มสองทุ่มก็ได้ไถไร่ไถนานะครับคันบ่แล้ว ต้องได้เปิดสปอตไลท์ แจ้งดีครับแจ้งบ่ลายตา งบ เว้าถึงเรื่องงบนะครับสปอตไลท์สองดวงนี่ โอ้ยมัน1,100กว่าบาทแล้วครับแต่ผมตั๋วเมียว่า500ของอันแต่งต้องตั๋วตัวครับ บ่ตั๋วบ่ได้แม่บ้านเฮา มันด่าตัว ด่าแล้วก็จมพร้อม ซื้อมาแพงๆก็ตั๋วว่า300 400 500ไปเอ้ย นี่ก็เอาวางกระติกน้ำ ไล่ง่ายอยู่ครับคันคนเข้าใจวงจรของมันบ่คนบ่เข้าใจก็เฮ็ดได้ครับ เฮ็ดง่ายๆ ฟิวส์ผมก็ใส่20แอมป์ ตามจริงเขาว่า15แอมป์มันก็น่าจะอยู่อยู่ครับ ผมก็ย้านมันขาดดูนำเลย20แอมป์ บ่ได้หาค่าหาหยังเลย ใส่เลย ขาดก็เปลี่ยนใหม่ <coughs> แนวเราบ่แม่นช่าง ครับก็ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดไลค์ ติดตาม เบิ่ง หมู่นัด ผมก็ขอตัวลาก่อนนะครับ ผมจะไปใส่ปุ๋ยมัน ออกมาใส่ปุ๋ยมันครับนี่ ปุ๋ยก็อยู่หลังรถนะครับ ขอตัวลาก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดซับตะไคร้เด้อ เพิ่นว่า กดให้เพื่อเป็นกำลังใจของบ่าวนัดนะครับหมู่นัดนะครับ ครับ สวัสดีครับ